ช่วงสุดท้ายของรายการแม่ตุ๊ก
MOM Share วันนี้เป็นเรื่องราวน่าสนใจเราจะมีความเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเลี้ยงลูก
อืม ค่ะ อืม
ว่านี้ทำได้ทำไม่ได้หรือควรทำหรือไม่ควรทำนี่ลูก 7-8 ขวบแล้วก็งงๆอยู่เหมือนกันนะคะ อยากรู้จริงๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เอามาฝากน้องแอมดีกว่าลูกเพิ่ง1
ค่ะ
ขวบ
ใช่แล้ว
หลังจากเลี้ยงด้วยวิธีผิดๆมา1 ขวบแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีเลี้ยงลูกแบบถูกต้องนะคะ
เชิญค่ะ
Mom Share.
สารพัดความเชื่อแบบเดิมๆในเรื่องของการเลี้ยงลูกที่เคยได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาและคำแนะนำของผู้ใหญ่นั้นในปัจจุบันอาจจะใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะความเชื่อบางอย่างอาจจะส่งผลกระทบต่อความไม่ปลอดภัยของลูกน้อยซึ่งอาจจะทำให้เรานั้นต้องมาปรับเปลี่ยนเข้าใจความรู้ใหม่ตามคำแนะนำของคุณหมอในกรณีนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะประสบปัญหาที่ต้องขัดใจผู้ใหญ่แต่ถ้าหากว่าเรามีเหตุผลที่ถูกต้องเพื่อมาอธิบายเชื่อว่าผู้ใหญ่ในยุคนี้ต้องยอมเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ในการเลี้ยงลูกในยุคดิจิทัลอย่างแน่นอนครับ และในวันนี้MOM Shareก็เลยมี 5 ความเชื่อเดิมๆที่ไม่ปลอดภัยของลูกน้อยมาบอกต่อกันครับ 1. การให้ทารกแรกเกิดดื่มน้ำเมื่อไม่นานมานี้เคยมีข่าวทารกเสียชีวิตในอเมริกาเพราะอาการน้ำเป็นพิษอันเนื่องมาจากคุณแม่ของน้องมีน้ำนมไม่เพียงพอจึงทำให้แม่ได้นำนมของคุณแม่เองผสมกับน้ำให้ทารกได้ดื่มกินซึ่งจริงๆแล้วในนมแม่ก็มีน้ำปริมาณอยู่สูงมากลูกจึงไม่จำเป็นต้องได้รับอยู่แล้วเด็กทารกที่อายุน้อยกว่า 6 เดือนจึงยังไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำเพิ่มจากนมแม่โดยหลังจาก1 ขวบจึงให้ลูกได้ดื่มนมควบไปกับมื้ออาหารและได้ดื่มน้ำระหว่างมื้ออาหารได้นะครับ 2. การทาแป้งให้เด็ก เรามักจะใช้แป้งเด็กมาทาตัวปะแป้งให้ลูกน้อยหลังอาบน้ำเพราะเข้าใจว่าแป้งจะช่วยให้เด็กปกป้องจากผดผื่นคันและอีกหลายเหตุผลนานับประการซึ่งจริงๆแล้วการทาแป้งนั้นไม่จำเป็นสำหรับลูกน้อยเลยสิ่งที่ควรทำก็คือเช็ดตัวลูกให้แห้งเพราะแป้งเด็กนั้นมีส่วนผสมของทัลคัมเมื่อลูกได้สูดหายใจเข้าไปอาจทำให้เกิดปัญหาในระบบทางเดินหายใจก็เป็นได้นะครับ 3. อาบลูกโดยใช้น้ำร้อนจัดความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ที่ว่าให้อาบน้ำทารกน้อยด้วยน้ำร้อนจัดเพราะเชื่อว่ามันจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยต่างๆของร่างกายที่สะสมมาและช่วยให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นแต่จริงๆแล้วการใช้วิธีนี้นั้น อาจทำให้ผิวของทารกเป็นแผลพุพองจากการอาบน้ำที่ร้อนจัดการอาบน้ำให้ลูกนั้นควรจะใช้น้ำอุ่นในอุณหภูมิที่เหมาะสมระหว่าง 37 ถึง 38 องศาเซลเซียสเพราะอุณหภูมิเท่านี้จะช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดที่ผิวหนังทำงานได้ดียิ่งขึ้นทำให้ร่างกายอบอุ่นมีภูมิคุ้มกันโรคต่างๆเช่นโรคภูมิแพ้หรือโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจและป้องกันการเป็นหวัดได้อีกด้วยนะครับ 4. การให้อาหารเสริมด้วยนมวัว กุมารแพทย์ได้แนะนำว่าในช่วง 6 เดือนแรกนั้นทารกควรจะได้รับนมแม่อย่างเต็มที่ที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วนโดยไม่ต้องเสริมนมอย่างอื่นยกเว้นแต่เสียกรณีที่คุณแม่มีนมไม่เพียงพอทำให้น้ำหนักของทารกนั้นไม่อยู่ในเกณฑ์หรือมีความจำเป็นที่ไม่สามารถให้นมแม่ได้ก็ควรใช้นมสูตรสำหรับทารกเท่านั้นนะครับ 5. ให้ทารกนอนเปลยวน เปลยวนผ้าขาวม้าหรือเปลยวนที่ผู้ใหญ่สมัยก่อนมักใช้นอนแกว่งไปแกว่งมาพอเห็นดูแล้วมันสบายใช่ไหมล่ะครับและเมื่อนำมาใช้ทำเป็นเปลนอนให้เด็กข้อดีก็คือเมื่อลูกน้อยได้นอนในเปลที่โอบรัดตัวไว้อย่างแนบแน่นจะทำให้ลูกได้รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่ในท้องของแม่และทำให้หลับสบายได้ง่ายยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในเด็กเล็กๆนั้นมักมีอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้เพราะจมูกของลูกนั้นอาจถูกปิดโดยผ้าเปลซึ่งจะส่งผลต่อการเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจก็เป็นได้นะครับ และนี่ก็เป็น5เรื่องความเชื่อเดิมๆที่เรานำมาแชร์กันในวันนี้ซึ่งแต่ละวิธีนั้นอาจจะไม่ผิดแต่ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วจะไม่มีอะไรที่จะมาทำอันตรายใดๆกับลูกของเราได้เลยนะครับ
Mom Share.
ที่สำคัญก็คือดูแลปลอดภัยใกล้ชิดไม่เกิดอันตรายแน่นอน
ใช่แล้วค่ะอันนั้นก็เป็นความเชื่อโบราณที่บางทีเราอาจจะนำมาปรับใช้กับความเชื่อของเราก็ได้นะแม่ตุ๊กค่ะอย่างที่แม่ตุ๊กบอกนะอยู่ดูแลใกล้ชิดปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเรารีบกลับไปหาน้องไลท์กันดีกว่า
ใช่แล้ววันนี้นะคะก็มีคลิปน่ารักน่ารักเช่นเคยนะคะวันนี้เขาบอกว่า ผมมาช่วยแม่ทำงานครับ
โอ
เป็นเด็กที่น่ารัก้มากเลยไปติดตามกัน
เหมือนลูกแพรลูกภูมิของแม่เลยเนี่ยมาช่วยซนอยู่ในสตูเนี่ย
ไหนไหนนะคะไหนคะ
อยู่แถวนี้แหละค่ะไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะว่าผมมาช่วยแม่ทำงานอย่างไร
Mom Share.
วันนี้ผมมาช่วยแม่ทำงานครับ
Mom Share.
นี
วุ่นเชียร์ไม่รู้ว่าแม่หรือลูกวุ่นเลยแต่ดูออกแล้วว่าบ้านต้องวุ่น
่ ดูรู้ว่าทำเสร็จแม่ก็ต้องทำงานต่ออีกอะแม่ตุ๊กใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสนุกสนานอย่างนี้รับเสื้อ MOM CLUB ของเราไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
รวมถึงคุณผู้ชมที่มีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะแบ่งปันแชร์ความน่ารักของครอบครัวคลิปที่มีอันเดียวในโลกมาที่ momclub.mcot ส่งมาทาง Facebook หรือว่า Instagram ก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้วแม่ตุ๊กหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอมีเรื่องจะโม้อีกตั้งเยอะ
โม้เลย
พรุ่งนี้ละกัน
พรุ่งนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะ9โมงตรงถึง10โมงทางช่อง MCOT Family ช่อง 14 นะคะวันนี้
เปลี่ยนเวลาแล้วนะ9โมงนะเปิดให้ทัน
ใช่ต้องเช้ากว่าเดิม
มาให้ไวเจอกันเช้าๆอากาศไม่ร้อนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วไม่ร้อนจริงเหรอคะ
ไม่ร้อน9โมงก็ดีกว่า 10โมง
<laughs> นะคะวันนี้แม่แอมแม่ตุ๊กอาจารย์ไพวันแสงสุนทรทีมงาน MOM CLUB ทุกคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ